โอ้สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับโดยการกดไลค์กด Subscribe นะครับ วันนี้ผมมี challenge Minecraft 100 วัน เย้ ตัดไม้ดีกว่าทุกคน โอ้ เนี่ยทุกคนเห็นไหมผมมีพลังจิตผมตัดไม้ด้วย ระยะไกลนะครับ วันนี้เราก็มีเป้าหมายก็คือการได้ อะไรดีวะ โอ้รู้ละการได้เพชร แต่ไม่รู้วันนี้จะได้เพชรหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง เอ้ยเปลี่ยนดีกว่าเป็นการได้ที่พักนะครับ โอ้ เฮ้ย ตัดไม้เลยตัดไม้เลย กรมป่าไม้ไม่ชอบสิ่งนี้นะครับท่านผู้ชม พอตัดเสร็จกันนี่โอ้ยฟักทองเอ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ย ผมไม่ได้ขี้โม้นะ ของใดมีราคา โอ้ย เอ๊ะเจอบ้านแล้วบ้านในฝัน โอ้โห โอ้ยเจอแล้วโอ้ยเจอเหล็กโอ้ โอ้ย โป อันดับแรกเราต้องสร้าง pickaxe นะครับเพราะว่า pickaxe คือพ่อทุกสถาบันนะครับ และสิ่งที่สำคัญจริงๆก็คือ ดาบครับ ใช่ไม่มีอะไรสำคัญกว่าดาบแล้วครับเชื่อผมสิ เอาแล้วทิ้งทำไม เอาแล้วอีกอันนึงอ่ะ โดน crafting table เหลี่ยม เอ๊ะ ขุดนี่ก่อนเลย โอ้ อึบ โป๊ะแตกสวย ขุดหินเลย 1 2เฮ้ยมันกดล็อก achievement นั้น คนใช้หิน เพิ่งรู้เลยนะว่าคนป่าใช้หิน เพราะปกติคนป่าเขาใช้อะไรรู้ไหมครับ เขาใช้เกขุดไม้ ขยะ โอ้เริ่มมาเจอเหล็กเลยว่ะ ดวงดีใช้ได้ 1 2 3โอ้ย 4 5 6แล้วขุดหินไปด้วย โป๊ะโป๊ะโป๊ะ เสร็จสวย คนนี้ผมต้องรอด โอ้ยกูจะคาบเลยเนี่ย โอ้สมองไปหมดละมาละ บ้านไม่ต้องสนใจ ที่ มันลอยฟ้าได้นะครับเพราะว่าปกติของผมบ้านผมมันก็ลอยฟ้าได้นะครับ ฟืบ พอเหล็กเลยจังหวะนี้ สิ่งแรกที่ผมอยากจะทำคือการก่อสร้างบ้านนะครับ เพราะผมก็บอกอยู่ว่าวันนี้เรามีเป้าหมายคือการสร้างบ้าน โป๊ะ อันดับแรกคือเราต้องมีเตียงนะครับเตียง1อัน แล้วก็ อะไรอีกวะ ไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปคิด คราฟของระยะไกลมีใครทำได้แบบผมไหมครับ โอ้พี่อะมือเป็นย่างนี่ละบ้านที่นี่โป๊ะ ทำนี้ไม่มีอะไรจริงว่ะ เอาที่คนแรกแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม โป๊ะ nice โป๊ะ ฮึบ เชื่อผมไหมครับว่าการขุดดิ่งคือการขุดที่ดีที่สุด เราต้องมีดินมาอยู่ตรงนี้ด้วยเว้ย เหล็กครับเสร็จยังโอเคเสร็จแล้วมาเลย ฟืบ ทุกคนอยากรู้ไหมครับว่าทำไมผมถึงคาบถังน้ำ ผมไม่บอก <laughs> ไม่ ครับโลก่อนนะครับโลจำเป็น ต่อชีวิตนะครับ สงสัยต้องทำทางขึ้นทางลงดีๆทุกคน โอ้ย ผมไม่ใช่มนุษย์ ผมคือคนป่า คนป่าซาไก เจอเป้าหมายแล้วทราบแล้วเปลี่ยน จังหวะนี้นะครับ ฟุบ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 เขาโดดลงนะครับโดดลงน้ำนะครับจังหวะนี้เขาว่ายไปด้วยความเร็วสูงและจังหวะนี้เขาก็ได้ทำการ สังหารนะครับสังหาร แกระ ได้โอ้มีแค่เนี้ย โอ้ยเห็นผัวเองไหม นั่นน่ะเป็นควันลอยขึ้นไปนู่นแล้ว เองรู้ไหมว่าใครคือรายต่อไป เองไม่รู้ใช่ไหมอ้าวอ้าวหนีไปไหนหนีไปไหนหนีไปไหน เครียด ป้องแตก โอเค แล้วก็แกะอีกตัวหนึ่งเราก็จะเสร็จ mission หนึ่ง แต่สิ่งที่ผมต้องการอย่างแรกคืออะไรวะ เฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้ความจำ เอาแล้วถ้ำอยู่ไหนน่ะอ๋อจำได้แล้วตักน้ำมาหนึ่งถัง อันนี้ไงถ้ำ โอ้ย ตกใจหมดเลย ว่าผมเอาขึ้นกันดีกว่า คุณดิ่งดีเสมอครับเชื่อผม โป๊ะโป๊ะโป๊ะอะชัว แปะ โป๊ะ โป๊ะติดทอดเลย ลงไปเลย โอ้ยเมื่อไหร่มันจะเจอเนี่ย เฮ้ย ตรงนี้อันนั้นเลยอะไรวะ โอ้ยถ่านดีอยู่เก็บมาก่อน ทุกคนเชื่อผมยัง เชื่อผมยัง ขุดดิ่งเจอเหมืองตลอดโอ้ยเลวิน โอ้ย โอ้ย โอ้ยแล้วตอน ต้องรีบขึ้นไปบ้านเหนือแล้วจะขึ้นไปยังไงล่ะวะที่นี่ ขึ้นแบบวิถีชาวฉลาด ไม่ใช่วิถีชาวจีนนะวิถีชาวฉลาด เฮ้ย อ้า เอาขึ้นไป ช่วยด้วย ปุ๊บโอ้ย เอาขึ้นไป โอ้ยซอมบี้อยู่ด้านล่างอ้า เอากูขึ้นไป เอากูขึ้นไป กลัว รอดกูต้องรอดอันนี้กูต้องรอด กูต้องรอดกลับไปดูหน้าแม่หน้าพ่อกู แต่กูลืมไปพ่อแม่กูตายแล้ว ชีวิตมันเศร้านั่งเต้าหมาดีกว่าโอ้ย ฝากทอดเอาไว้นะ กูทางแม่ง อุ๊บ อ้า เอาขึ้นไป อุ๊บ รอแล้วกูรอตายแล้ว รอแล้วรอแล้วฟู ว้า ชึบชึบโอ้ยไม่ทันอีกอะ เอาติดอะไรวะ ไม่ อุ๊บ โอ้ โอ้ยกูมาวางน้ำตรงนี้ได้ไงเนี่ย โอ้ชิดมืดแล้ว เอาไงดีวะ เก็บของก่อนเก็บของก่อน ฟึบ ต้องรีบไปอุดถ้ำแล้วทุกคน ไม่งั้นเราจะเจอสิ่งกับ สิ่งที่เรียกว่าสัตว์เดรัจฉาน มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก มันมี เต้าหู้ด้วย น่ากลัวมากเลย โอ้เมื่อกี้มดตอมจมูก ฮึบ ฟุบ ผมรอด ผมต้องรอด เฮ้ย เออ โปะโปะ เฮ้มันจะอ้ามกูหรอกกูจะไปลงเหมืองยาวๆ5 ชั่วโมง โป๊ะสวย ให้ความสว่างด้วยทอด ปักทอดตรงนี้แล้วก็ปักตรงนี้ ชิปแล้วชิปแล้วชิปแล้ว มันกำลังจะมาเยือนผมทุกคน แต่มันเป็นไปไม่ได้หรอกมันมาเยือนผมไม่ได้หรอกมันกระจอก นี่กลัวอยู่นั่นนี่กูกลัวนะนี่กูกลัวจริงๆนะนี่กูไม่ได้โกหก รีบลงไปอะชุบว้า ปักทอดก่อนว่านั่นอะไรอ่ะ หมึกยองแสงโอ้ย ผมหวังว่าน่าจะมีเพชร ปักทอดก่อน ปุ๊บ ปุ้ง ตอนนี้ยังมีอะไรนะ มีเรดสโตน ไม่อยากจะเชื่อว่าตัวเองจะเอา pickaxe หินขุด โอ้ ขึ้นไปด้านบนเลย เออคุณเหล็กก่อนนี่หว่าลืม โอ้ โอ้ย มีแค่เนี้ย ทำไมแต่ก่อนเห็นเป็นเลวีนวะอ๋อมันอยู่ด้านบน ใจแล้วเข้าใจแล้ว ผมไปละไม่อยู่แล้วใครจะอยู่ก็อยู่แต่ไม่ใช่ผม มาขึ้นไปดิ เอารถถังกลับบ้านอยู่ไหนเอาด้านบน โอ้ย เอ้ยยังไม่อยากตาย ฮึบโอ้ย เกือบตาย เกือบชะตาขาดเอากินเนื้อกินเนื้อ กินเนื้อ กินเนื้อเช่าผงหมา โอ้ยังมืดอยู่เลยว่ะ กินเลยกินเลย เดี๋ยวขอขุดหินตรงนี้ไปอุดก่อนนะทุกคน เสียงอะไรอ่ะ โอเคทุกคนผมไปฟาร์มหินมาได้แล้วนะเดี๋ยวผมจะอันนี้ก่อนเลย อุดก่อนอุดก่อนอันตราย ปุ๊บ ปุ๊บ เออ อึ๊บ โอ้สวย นึกว่าจะไม่เท่ากันละ อันเนี้ยไม่เท่า อึ๊บ เออเฮ้อ โป๊ะ ปุ๊บ เสร็จแล้วโอ้ย โป๊ะ อู้ ทำไมมันชอบมีเรื่องทำให้เลือดลดจังวะ แล้ว โอ้สมองกูไปหมดแล้ว ไม่เหลือแต่เขาโครง โอ้แล้วอะไร ปึ๊บ ชึบ ปึ๊บ yes ก็คุณสามารถมัน ต้องการที่ขุดหิน มันมีค่าต่อจิตใจ ใจอะไรล่ะครับใจเกเร โอ้มีมุกโคตรแฟบเลยว่ะ ไปทุกคนเดี๋ยวผมจะ ตัดไปตอนที่ผมลงไปแล้วนะ ทุกคนเราลงมาถึงแล้ว เหล็กเอ้ยเจอเลย โอ้ยเสียดาย จะข้ามไปยังไงเนี่ย อย่าตกลงนะ โอ้ย โคตรเท่โคตรเฟี้ยว ตอนแรกผมลืมเอาถังน้ำมาผมเลยต้องวนกลับไปเอาถังน้ำอ่ะ ปึ๊บ จึ๊บ จึ๊บสวย โอ้ยท็อตก็ไม่ได้ครับโอ้อนาถจัด นี่มันถ้ำนี่มันเลวีนหรือถ้ำมันโอ้ย redstone อย่างเยอะขุดเลย เฮ้ย โอ้ย อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาเอ้ยสตาร์บัคสตีม เสือนี่เสือนี่ จอก เบอร์เฮ้ย ใครทำอะไรเฮ้ย เรียกพี่น้องเหรอเรียกพี่น้องเหรอเรียกพี่น้องเหรอ เรียกพี่น้องเหรอเรียกพี่น้องเหรอ อ๋อ เรียกพี่น้องไม่รู้เรื่อง ว้า เอ้ยจะลงดี ทอดนี่ไม่ได้เอามา เอาไงดีวะทุกคน โอ้โห ตรงไหนตักโอ้ยทอง ทอง โอเคไม่ตกไม่ตก บาย โอ้ยเจอแล้ว โปะ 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 โอ้ทองอย่างเยอะเลยทุกคน ขุดทำไมวะ เป้าหมายผมเสร็จไปแล้วนะหนึ่งอย่างก็คือ การทำไอ้ประตู มันไม่เชิงเรียกว่าประตูหรอกมันเรียกว่าบาเรีย ผมมั่นใจว่ามันจะไม่ตก สวย สวยได้อีกหนึ่งอัน โอ้เลสโตนมา เหล็กก็ด้วย โอ้ โอ้สวย โอ้แต่เลสโตนอย่างเยอะเลยทุกคน เฮ้ยไอ้ซอมบี้อยู่เด็กนั่นอีกแล้ว ครับพี่หายแล้วไงต่อ โอ้ยพ่อแม่มันก็มาว่ะ อย่าเพิ่งครับพี่เดี๋ยวรอผมขุดอันนี้เสร็จก่อน อย่ามาคัมมิ่งคัม โอ้ยแต่ทุกคนผมอยากไปตรงนั้นนะอย่าไปขุดเหล็กตรงนั้นนะโอ้ย ฮึบ วิถีคนฉลาด นี่ทุกคนมันฉลาดไหม นี่โอ้ยยังจะมีลาวาอีกโอ้ เย้ได้เหล็กอันมหาศาล เกือบตกเมื่อกี้ หมดแล้วเหรอนี่ไง อุ้ยด้านบนอย่างเยอะเลย โอ้ ปึ๊บ ผมว่าด้านบนไม่น่ามีอะไรหรอก แต่สิ่งสำคัญคือ mission ผมมี3อย่าง คือทำ barrier หน้าบ้าน แล้วก็ทำที่นอน แล้วก็ทำเกาะเหล็กเต็มประสิทธิภาพ ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วเข้าบ้านดีกว่าแล้วทางกลับบ้านอยู่ตรงนั้นปะ ใช่ปะ โอเคทุกคนนะผมจะตัดไปตรงที่มันถึงแล้วนะ เอาเราทุกคนถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปเผาแร่กันก่อนดีกว่า เผาเลย ผมรู้สึกว่ามันต้องการถ่านดีกว่า เช้ายังวะเนี่ย โอ้ ทุกคนคิดว่าเช้ายัง ผมว่าเช้าแล้วนะ สวย เอยโย ผมต้องการแกะว่ะแล้วแกะมันอยู่ไหนนะ น่าจะเป็นเรื่องยากแล้ววะทุกคน เหลือแค่การทำเตียงแค่นั้น แล้วผมจะตัดช่วงที่ผมผจญภัยออกนะเพราะว่ามันไม่น่าสำคัญเลยหรอกแต่ว่าถ้าผมเจออะไรที่มันสำคัญเดี๋ยวผมจะอัดมาให้ดูนะ โอ้ทุกคนผมเจอหมู หมู เฮ้ยพี่สวัสดีครับพี่ใช่หมูเสฉวนในข่าวไหมครับ เดี๋ยวก่อนนะ เองไม่ควรจะเกยหน้าขึ้นได้ เองผิดธรรมชาติเดี๋ยวผมจะช่วยพี่เองนะครับ พี่หลับตานะครับพี่หลับตา หลับตานะครับพี่ พี่หลับตานะ โอ้ยพี่จะหนีไปไหนผมช่วยพี่อยู่พี่อย่าวิ่งดิสวยพี่ ก็ขอให้พี่ไปสู่ภพภูมิที่ ที่ดีนะครับพี่ เอาละทุกคนผมตัดไปผมขอตัดนะก็น่าจะไม่มีอะไรสำคัญละ โอ้ยทุกคนผมเจอไก่ โอ้ยดีครับพี่ไก่ โอ้ยไก่ นี่โดนอ๋ออันนี้ใช่พ่อไก่ไหมครับเนี่ย อ๋อใช่ผมขอสอบถามหน่อยนะครับว่าเนื้อพี่อร่อยไหม ไม่ตอบอ่ะไม่ตอบเหรอไม่ตอบก็โดนนี้อันนี้น้าไก่ไม่ตอบเหมือนกัน เอ๊ะไม่เข้าใจเลยทำไมมันไม่ตอบ เดี๋ยวผมตัดเลย เครดิตขึ้นมาดิ